เพราะน้ำมีน้ำวนใช่ไหมน้องผมมาตอนเด็กๆอ่ะมันอยู่ดีๆก็คือหายก็คือหาไม่เจอเลยเล่นๆอยู่ก็คือบุ๊บ ตรงนั้นน่ะตรงที่เราเห็นน่ะเจ็ดเมตร ฟิลเตอร์พกไปทุกที่ที่มีทาง เค แอนด์ เอฟ Concept เขาบอกห้ามกระโดดลงมาเพราะว่าอันตรายมากเขาบอกลึกมากประมาณประมาณ เจ็ดแปด เมตรอ่ะแล้วก็สมัยก่อนก็เคยมีอุบัติเหตุแล้วก็มีคนเหมือนจมข้างล่างเป็นเหมือนน้ำวนนะครับ ก็คือในชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นสามขึ้นไปได้
ผมขึ้นไปก่อนเพราะเดี๋ยวผมโทรลงมาข้างล่าง ดูมุมว่ายังไง
แล้วขอโทษนะ อาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าจะขึ้นแต่เขาเนี่ยใส่เสื้อแดงเตรียมมาขึ้นจริงๆ
อ้าวก็ผมบอกแล้วว่า
<laughs>
ผมก็เตรียมมา เขาบอกว่าใส่เสื้อแดงจะมาถ่ายน้ำตก
เออ นี่ไงเขาเขากายิง
ตะกี้พี่เขา พี่เขา <laughs> แต่ว่าอยาก present อ่ะเขาน่าจะแบบว่าอยากให้ข้อมูลแต่รูปปากทางไม่เข้าใจว่าทำไมเขา
อาเจีย
เขาถ่ายตรงลำธารตรงเนี้ยเขาไม่ยอมถ่ายตัวน้ำตกซึ่ง
ฝากถือนี่ไหมแล้ว
ตัวน้ำตกเขาใหญ่มากเลย
holder มันอยู่ไหนไม่รู้
เออแล้วก็สวยกว่าตั้งเยอะไปกัน แต่ต้นไม้ใหญ่เนาะดูดิ เทียบเลย เป็นแบบว่า ร่มรื่นดี ตรงนี้ก็คือ ชั้นสองที่พี่เขาบอกว่าห้ามเข้าน้ำมันเชี่ยวเขากลัวลื่นลงไป เราก็เดินขึ้นมาชั้นสาม ตกชั้นที่เท่าไหร่ครับ ชั้นสามแล้วครับ เขาบอกมีสี่ชั้นแต่ว่าเขาเขียนไว้ว่ามีสามชั้นเพราะว่าชั้นสี่มันต้อง
มันไม่มีไอจอไง
ใช้เจ้าหน้าที่พาขึ้นไป ถ้าเดินเท้าขึ้นไปก็ใช้เวลาประมาณไปกลับสามชั่วโมงที่ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกอะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปก็คือต้องต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนเขาจะได้จัดคนแล้วก็พาไป
ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาเป็นนายแบบครับอยู่ชั้นนี้แล้วก็คุณการอยู่ข้างล่างนู้นชั้นหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกลำปีชั้นสามนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องมา โทรหาคนข้างล่างครับว่าจะให้เราไปยืนตรงไหน ผมต้องอยู่ตรงไหน
เดินไปอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ตรงนี้เหรอครับ
เดินไปไม่ไม่ไม่ครับ กลับไปด้านซ้าย กลับไปด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายผมอะ ไม่มาซ้าย
เมื่อกี้คุณการยืนตำแหน่งนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ ผมยืนระหว่างร่องน้ำเล็กๆอะมันจะมีร่องน้ำเล็กๆอยู่เห็นไหม
เอาเอาจริงๆนะเชฟเซอร์อาจารย์ว่าคุณการน่ะหลอกให้อาจารย์น่ะยกมือค้างไว้เฉยๆแล้วก็ให้อาจารย์เมื่อยแขนเฉยๆเขาก็แกล้งทำมันยังถ่ายไม่ได้ เยี่ยมมากสวยมาก สวยงามมาก
จะหาฝาอย่างสิ้นหวังครับ ไม่มีร่องรอยของเจ้าฝาตกมาบนสะพานนะฮะนั่นครับนี่คือสะพานแขวนที่น้องฝาตกลงมาครับแล้วก็ไหลมาตามสายธารน้ำหน่วยกู้ภัยก็พยายามค้นหาอย่างเต็มที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องยากและความท้าทายอย่างยิ่งในการที่จะค้นหามันให้เจอเพราะสายน้ำอาจจะพัดมันไปไกลมากกว่านั้นที่เราคิดไว้นะครับต้องค้นหากันต่อไปครับ
ตอนแรกผมก็กะว่าจะไปสั่งฝาใหม่ใน Shopee ครับแต่ว่าลองเดินตามลำธารดูก่อนว่ามันมีไหมทันใดนั้นผมก็เห็นแสงวิ้งวิ้งของโลโก้แคนนอนครับปรึ้ง <laughs> สรุปก็คือว่าของที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราอยู่อย่างวันยังค่ำนะครับ เจอแล้ว